Gossip Gossip
Star Gossip Gossip Star วาไรตี้ตีสนิทหยิกแกมหยอกร่วมข่าวสารวงการบันเทิงแบบ exclusive วันนี้เราจะพาไปส่องเหล่าซุปตาร์ใจบุญที่แม้สปอตไลท์จะสาดส่องในทุกครั้งที่ขยับตัว แต่ก็ขอสะดวกใจทำดีแบบปิดทองหลังพระ จะเป็นใครบ้างนั้น ตามไป Gossip Gossip Star กันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย 3BB กิกะทีวี เน็ตบ้านพร้อมกล่องความบันเทิง คุ้มนานตลอด 2 ปี โทร 1530
แม่พระของจริงต้องยกให้ซุปตาสาวอัมพัชราภาเพราะไม่ว่าใครจะเดือดร้อนแม่ก็พร้อมยื่นมือช่วยเหลือ แถมไม่ใช่แค่เพื่อนมนุษย์ บรรดาน้องหมาน้องแมวตกยากสาวอัมก็ยินดีใช้โซเชียลเป็นกระบอกเสียงให้แบบไม่อิดออดนางฟ้าเดินดินตัวจริงไม่อิงนิยาย
โอ้โห
สายบุญตัวพ่อก็ต้องณเดชน์คูกิมิยะ ไม่ว่าจะเทศกาลงานบุญที่ไหนพี่แบ๊คนนี้ก็ไม่เคยขาด แถมยังขยันทุ่มเงินสร้างพระตามวัดในชนบทแบบเงียบๆ รู้ข่าวอีกทีก็ตอนสำเร็จเสร็จสิ้น พร้อมอนุโมทนาสาธุบุญไปเลยจ้า
หล่อมากแม่
ยืนหนึ่งเพื่อสังคมต้องสาวไดไดอาน่าการันตีความทุ่มเทช่วยเหลือผู้ป่วยจากพิษโควิด -19 อย่างสุดตัว ต่อให้สถานการณ์จะสาหัสแค่ไหนเธอก็ไม่เคยหวั่นขอยกตำแหน่งนางฟ้าจิตอาสาให้ไปครองอย่างไร้ที่ติ
โอ้ my god
ส่วนตัวแม่จิตอาสาก็เห็นจะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่จิ๊กนวรัตน์ที่ยินดีแต่งหล่อสวยให้ร่างไร้วิญญาณมานานนับ10 ปี แม้ต้องเผชิญกับคำครหาว่าสร้างภาพ แต่เจ้าตัวก็ขอมองข้าม โฟกัสเพียงกุศลอันยิ่งใหญ่ ที่ได้มอบให้แก่ผู้วายชนในวาระสุดท้ายของชีวิตก็เพียงพอแล้ว
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
บุญนั้นเกิดจากจิตที่บริสุทธิ์มักเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต วันนี้เราจะพาไปซอกแซกคนบันเทิง ที่มักใช้ธรรมะเยียวยาจิตใจในวันที่หม่นหมอง จะรู้ซึ้งเห็นธรรมขนาดไหน ตามไป Gossip Gossip Star กันเลยค่ะ
ธรรมะนี้ช่วยได้ทุกๆวันนะคะ แต่ว่าวันที่เราหม่นหมองเนี่ยเราไม่มีทางออกอะไรเนี่ยนัดว่าถูกทางแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะไปพึ่งทางธรรมะธรรมะเรียกสติได้ แล้วเราก็ต้องรู้จักระลึกถึงสิ่งที่เรามีอะค่ะ
จึงมาก
เป็นสายธรรมะไหมก็ใช่เพราะว่าแจ็คเองอ่ะเป็นคนนั่งสมาธิแต่เด็กอยู่แล้วแล้วก็จะนั่งเป็นประจำเพราะว่ามันช่วยเรื่องสภาพจิตใจเราแล้วก็ช่วยเรื่องงานของเราด้วยอยู่ตรงไหนก็ได้ที่เป็นมุมที่แบบเงียบของเราผมก็จะนั่งหลับตาแล้วก็แบบค่อยๆปล่อยผ่อนคลายตัวเอง
จัดไป
อย่างตัวใหม่เองอะค่ะในวัยเนี้ยอยู่ที่บ้านใหม่ก็เข้าห้องพระสวดมนต์บ้างต่อให้ไม่มีเรื่องอะไรอะค่ะต่อให้ชีวิตเราโอเคหรือว่าเราอยากจะมีอะไรดีๆเข้ามาเราก็ไปนั่งแล้วก็สวดมนต์ขอพร
ว้าว น่ารักอะ
เมื่อใจสงบก็จะพานพบให้ชนะทุกสิ่ง แต่นั่นคงใช้ไม่ได้กับเหล่าตัวแม่ในซีรีส์ฟางเล่นไฟ เพราะเล่นด่าไฟและแบบไม่สนลูกใคร อย่างคุณนายเข็มใส่ที่พร้อมตั้งแง่ในทุกความแรงของอีเปรี้ยว ซึ่งแอนวาสนาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ขอรัวฝีปากจัดจ้านในทุกฉากทุกตอนแซบยืนหนึ่งไม่แพ้ตัวลูกไปเลยจ้า
คนอย่างแกน่ะมันก็เหมือนบัวใต้ตมนั่นแหละ ผู้ชายที่แกไปนอนด้วยเป็นสิบสิบน่ะ ก็ไม่เห็นมีใครเขาเอาแกไปเป็นลูกเป็นเมียจริง ๆ เลยสักคนค่ะ
เพราะความกากันมันส่งตรงทาง DNA ความแสบซ่าของอีเปรี้ยวเลยได้แม่ปิ๋วมาเต็มๆ ยิ่งได้สาวเฟรชอริสรามาถ่ายทอดความแซ่บในบทของแม่ค้าส้มตำที่ถึงจะจนแต่ก็ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ยิ่งบอกเลยว่าดุเดือดเผ็ดมัน สมราคานักแสดงมือรางวัลจริงๆ
ตบลูกกูทำไมเนี่ย นี่มึงยืนทำไรเล่า
เรื่องความร้ายหลบในของออนก็ถอดแบบแม่โอมาเปียบ แถมได้นักแสดงมากฝีมืออย่างดีชนานามาสวมบทคุณแม่จอมหน้าไว้หลังหลอก บอกเลยว่าตีบทแตกจนอยากแจกเปลือกทุเรียนให้ทั้งแม่ทั้งลูกไปเลยล่ะค่ะ
ใจแตกว่าผู้ชายมีผัวเป็นสิบโอ้ยทำให้ชาวบ้านเขานินทากันสนุกปากไปแล้ว
นี่เป็นแค่เศษเสี้ยวความแซ่บจากซีรีส์ฟางเล่นไฟ รับชม EP ใหม่แบบ uncensored ได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ทาง Monomax ขอขอบคุณ 3BB Giga TV เน็ตบ้านพร้อมกล่องความบันเทิง กลับมาติดตามความแซ่บและสีสันรอบรั้ววงการบันเทิงได้ใหม่ในรายการ Gossip Gossip Star ทุกวันเสาร์และอาทิตย์หลังเคารพธงชาติ 18 นาฬิกาได้ทางช่อง MONO29 จ้า